สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครครับ นี่ค่ำคืนนี้นะครับอาหารเย็นของพวกเรานะฮะมี
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงด่าวเจิดจ้า
ทอดไข ผัดผักนะฮะแล้วก็อันนี้
ลิขสิทธิ์เข้าสีเหลืองเหลืองแล้วแกง
ต้มแซ่บ แฟบแฟบ ตอนนี้ เรากินนี่นะฮะมีแอดชาญชัยกินให้อร่อยแล้วนี่คือ
กินให้อ้วนรวยฮะ
ลุงตุมตามครับ
ร้านอรัญญา
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับ
อรัญญา
ร้านอรัญญาครับ
อรัญญาโอ้โนนะครับนี่แอดนุกนะครับหิวหรือยังครับ
หิว
หิวมากค่ะ
หิวมากนะฮะนี่
คือไม่ได้กินข้าวเช้ากัน
กับข้าวพวกเรานะครับเราเราขอทานข้าวให้อิ่มก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปที่งานนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
นี่นะฮะ ปั๊บทานเลยครับ
อันนี้
ลุยนะครับ
อันนี้โต้ไก่โต้ไก่
ตัวไก่ว้าว
นี่โต้ไก่
นี่ดู
ต้องซูมใกล้ๆอืม
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทแพงไหมโต้ไก่
นี่ก็ของอร่อยมันก็ธรรมะสม
สมสมราคาค่ะ
สมราคาอันนี้ให้เลยนะครับ
ราคา เอ้ยสุดยอดครับขอบคุณจ้า
นี่ นี่
นี่นะฮะ
คือ นี่
นี่นะครับ ปั๊บปั๊บนะครับ
เนี่ยเหลืออะไรบ้างอะ
เดี๋ยวค่อยตักเพิ่มมาคุณตาม อืม ก็เหลือ เอ๊ะอะไรวะ
ปลาเหรอ
เหลือ
เออปลาปลา
เหลือปลาหรือเปล่าคะ
อือฮึ เดี๋ยวปลาเหรอนี่นะครับ
เดี๋ยวค่อยตั้งเพิ่มเอา
นี่
แล้วก็อะไรนะ
นี่
ครับ
อย่างแรกที่เรากินคือเอาใส่พริกซะก่อนนะครับ
ทับทิมอะไรนะ
ทับทิมคั่วอะไรทั้งอย่าง ไม่รู้นะ เราไม่เคยได้กินข้าวกันทั้งมื้อนี่แหละวันนี้ถือว่าเรามาพักผ่อน
ใช่
เย่
นี่นะครับ
นี่
เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นแล้วต้องน้ำลายไหลนะครับหิวนะครับกินนะครับคราวนี้นะครับ
ไปกินข้าวไป
ปั๊บปั๊บนะฮะ
เรียนผัดผัดเช้ากินผัดผัดเย็นฟาดผัดฟัด
นี่นะครับ
ให้ดูบรรยากาศร้านหน่อยค่ะว่าเป็นไง
บรรยากาศร้านนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เป็นโต๊ะแรกที่กินข้าวอยู่ร้านนี้นะครับตอนนี้ลูกค้าท่านอื่นยังไม่มานะครับ
คือถนนเส้นนี้มันจะเงียบๆหน่อย
ใช่ บริเวณแถวนี้นะครับอากาศวันนี้นะครับอาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับแต่ว่า บรรยากาศดีครับอากาศร่มอากาศดีครับเย็นๆสบายๆนะครับ อืม อ่ะ ก็ ซวบกันต่อนะครับ
อืม
เป็นไงบ้าง
อือหือ
ซีซาร์
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
อืม
ต้องถามหนูว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
เยี่ยม
ป๋ารสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
กลมกล่อม ว้าวนะครับ
อืม
สำหรับสายซดเนี่ยคาดไม่ได้ครับต้มนะครับ
นู่นต้องต้องรีวิวจากคนที่ซดจริง
นี่เป็นไงครับพี่ชานครับ
วันนี้เราเป็นคู่แฝดกัน
นี่ฮะ
เพราะว่า
ซวบ
เราแบบ
อ้าว เออเพิ่งสังเกตนะเป็นคู่แฝดจริงๆนะครับบัดดี้นะครับบัดดี้
เราสไตล์แบบ ยากุซ่า
ผม
ใช่แล้ว
ผม ผมนึกว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่า อืมสายเดียวกันนะครับ สายเดียวกัน
แต่พอมีผ้าผ้าพันคอแบบนี้ จบเลย
<laughs>
ดูหน่อมแนมไปเลย
นี่นะครับ
ผ้าคามผ้าคาม
ผ้าครามนะฮะดูตัดกันไปเลยนะครับ เป็นนี่ครับอ่ะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราทานอาหารอร่อยอร่อยกันต่อแล้วปั๊บขอบคุณครับ
ตักเข้าก็ได้
อ้าวอันนี้คือ
ปั๊บอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้
ปลาอะไรเอ้ามือถือหาย
อะไรครับพี่ชาน
ผมไปวางมือถือไว้ไหนวะ
ปลาเหรอปลาราดพริกเหรอครับเนี่ยโอ้โห
เอารถกระบะไม่ใช่เมื่อกี้ยังเล่นอยู่
ปลาสามรสหรือเปล่า
ปลาสามรสหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับต้องให้แอดชานเฉลย
ปลากระพง พูดอยู่นี่
ปลาอะไรครับพี่
เอ๊ะเขาบอกว่าปลาคั่วพริกอะไรอย่าง
ปลาคั่วพริก
อะไรครับปลาผัดพริกเกลืออืม
ปลาผัดพริกเกลือ ปลาผมบ่เคยกินครับเอฟ
เป็นเมนู signature ร้านนี้
ซี ครับ ปลา อ่ะลุยเลยครับพี่ชานครับผมรอชมอยู่นะครับ
เอาไป นี่นะ
ให้พี่ชาย
วิธีกินครับ
รีวิวหน่อยค่ะ
วิธีการนะก็เอาชิ้นที่ถนัดที่สุดเลยนะครับเอาไว้เฮ้ยแต่มันร้อนๆอยู่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ไม่ นี่นะครับ งานได้ได้
เราใช้ช้อนกลางนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะฮะเราก็
ครับผม
พยายามใช้ช้อนกลางให้มากที่สุดเราไม่ได้รังเกียจกันนะฮะแต่ว่าเรากดติดนี่
แน่ นี่นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่มีก้างนะครับ
อ่าครับดูแล้วหวานมาแน่เลย
อืม
รสชาติเป็นไงคะ
มันมีแบบ
กรอบนอกนุ่มใน
กลิ่นกระเทียม
มีกระเทียมด้วย
มีกรอบใจฉ่ำ
อืม
อืมก็เป็นพริกหั่นๆกินสไตล์ผมว่าคล้ายๆเมืองจีนอ่ะ
อ่ะ นี่นะครับ ครับนี่แอนุรีวิวครับครับคำแรกจะเป็นยังไงครับแมป
อืม
ไม่ใช่ใจเย็น
นี่นะครับ Ready first นะครับ Ready ฝัก
อืม
อ่าฮะ
อร่อยอยู่
อร่อยไหม
โอ้ร้อน
ร้อน
<laughs> กำลังจะถามว่าอร่อยไหมร้อนนะครับคำแรกนะครับ
ร้อนไหม จาก
จากเลยนะครับจากเลยนะครับ
จาก จากจากจากกระเพาะจะพังไกลเป็นปากจะพังแทนนะครับ
ปั๊บ
อร่อยมาก
<laughs> อ่าอร่อยมากแอนนุบอกนะครับนี่นะครับต้องลองนะครับนี่โอเคนะครับ